เขาบอกว่าข้อนี้เป็นน่าจะ2ปีที่แล้ว ถ้าหน้าปัดนาฬิกาเป็นรูปวงกลม บางคนบอกหน้าปัดนาฬิกาก็วงกลมอยู่แล้วไหม ไม่ บางเรือนเป็นสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นเขาต้องบอกว่าถ้าหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้เป็นวงกลม ครูน้ำขอวาดรูปละกัน ประกอบวาดรูปประกอบ หน้าปัดนาฬิกาเป็นรูปวงกลม แล้วบอกว่าไง มีไม่ต้องไปละเอียดขนาดที่เขียนตัวเลขแล้วก็เข็มนาฬิกา มันจะทำให้หนูเกิดความสับสน บางคนนะวาดรูปสวยงาม มีนาฬิกา มีสายข้อมือ ไม่ต้อง เวลาเราไม่มีเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเอาแค่เบาๆเนาะ วาดวงกลม มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 28 สังเกตไหมว่าเหมือนข้อไหนอะ เหมือนข้อเมื่อกี้เลยอะ ค่า d เป็น 28 เนาะ ฟึบ ค่า d เป็น 28 เซน cm นะ แล้วก็ถามว่าหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ เฮ้ย ทำไมมันถามง่ายขนาดนี้ใช่ไหม ก็เลยบอกว่าโจทย์ปัญหาบางข้อก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น พื้นที่นาฬิกาเรือนนี้เป็นวงกลม ขอสูตรพื้นที่วงกลมให้ชื่นใจหน่อยเร็ว สูตรพื้นที่วงกลมว่าไง ทุกคนจำได้ พาย r ยกกำลังสอง เก่งมากเลย แต่อย่าเผลอไปแทนค่า r เป็น 28 นะ เพราะว่า 28 เนี่ยมันไม่ใช่ค่า r มันเป็นค่าอะไรอะ มันเป็นค่า d ค่ะ มันเป็นค่า d ปื๊ด ค่า r จริงๆ คือ 14 ต่างหาก เพราะฉะนั้นเวลาแทนค่าเนี่ยสตินิดนึงเนาะ ค่า r เป็น 14 กำลังสองเบิ้ล2ตัวไปเลยลูก อ่ะ เรียบร้อยข้อนี้ตัดเลขตัดง่ายด้วย บางคนจำได้ว่าเลขว่าถ้ารัศมี 14 พื้นที่เท่าไหร่ ซึ่งครูน้ำสอนเด็กปกติก็ให้จำ เพราะว่ามันจะมีรัศมีอยู่แค่ 7 กับ 14 ใช่ไหม ข้อสอบชอบบอก 7 14 21 ถ้ารัศมีเป็น 14 หนูคิดเลขทุกอย่างแล้ว ข้อนี้จะตอบ 616 ตารางเมตรค่ะ 616 ตารางเมตร อ่ะ โอเคไหม?